สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะครับ TFR Diary ครับ วันนี้ เป็นทริป ใหญ่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้อง อ่า <coughs> บอกก่อนว่าณปัจจุบันตอนนี้ผมไปทำงานอยู่ที่ระยองนะครับ แล้วก็ เอารถ Civic เนี่ยไปใช้ที่นู่น แต่คือตอนนี้กลับมาเชียงใหม่มาเลือกตั้งเนาะ แล้วก็ มันเหงาอ่ะ มันเหงา เราเลยอยากจะเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่นู่นด้วยนะครับ ไว้ขี่นั่นก็คือเจ้า Clubman จี บี สี่ร้อย แต่ทีนี้ การที่จะเอา เจ้า Clubman จี บี สี่ร้อย ไปเนี่ย มันก็ต้องเอาใส่รถกระบะ ถูกไหมครับ นี่ ปึ๊บ ไม่ใช่ นี่ วันนี้ครับเราจะเอาเจ้า TFR ของเรานะฮะ ขับไประยองนะครับ โดยที่ นะครับมีปัจจัยเพิ่มเติมคือ น้ำหนักนะครับของรถมอเตอร์ไซค์ ขนาด สี่ร้อย ซีซี นะครับ ก็ประมาณสัก ร้อย ร้อยกว่าโล ร้อยกว่ากว่า ไม่ถึงสองร้อยนะครับ แล้วก็มี เนี่ยพวกของนิดหน่อยมี header ของ TFR ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เครื่องมือเป็นพวก พวกเครื่องมือช่างนะครับ อ่า ที่บรรทุกไปด้วยเนาะ แล้วก็จะมีของข้างในรถนะฮะ <coughs> อือหือ อันนี้เป็นผลไม้ของฝากนะครับ เอาไปฝาก ที่นู่น แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นหนังสือ เป็นหนังสือนะครับ นี่มีอะไหล่ของขับแมนนิดหน่อย เอาไปด้วย แล้วก็ข้างหลัง นะครับ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกกระเป๋าโน้ตบุ๊กนี่โม่งหน้ามันอยู่นี่ นะครับโม่งหน้าของเจ้า Mark ทู นะครับแล้วก็ เสื้อกาดขี่มอเตอร์ไซค์กระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ข้างในนี้ นะครับ นี่ กระเป๋าเสื้อผ้า <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะออกเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบห้า นะครับ เจ็ดโมงสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวเรา แวะเติมน้ำมันกันก่อนสักหนึ่งถัง เรามาดูกันว่าเมื่อ เจ้า TFR เนี่ย มีน้ำหนักบรรทุก ประมาณนี้ นะครับ น้ำมันหนึ่งถังมันวิ่งได้กี่กิโลคราวที่แล้วเนี่ยเราวิ่งไปอยู่ที่ ตีว่าแปดร้อยโล ต่อน้ำมันหนึ่งถัง นะครับตอนนั้นราคาน้ำมันดีเซล สามสิบสองป่ะสามสิบสองบาท เดี๋ยววันนี้มาดูกันแล้วตอนนี้เนี่ยคือ น้ำมันครับ มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> มีอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวไปเติมปั๊มหน้าหมู่บ้านนะครับ ดูกันว่า เติมไปเท่าไหร่แล้วก็วิ่งไปเท่าไหร่เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตวอร์มเครื่องยนต์สักพักหนึ่งนะครับรถดีเซล วอร์มสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อ่า โอเคครับไปครับ ปีเจ็ดเต็มถัง ตอนนี้มันเท่าไหร่นะสามสิบสอง สามสิบสองหกเก้า
ใช่ครับ อ่า นี่อันนี้เต็มถังใช่ไหมครับ
น่าจะสัก พันสี่พันห้าประมาณนั้นนะ พันเจ็ด ห้าสิบสองจุดสาม
ถ้าเอาเต็มบาทเรามาเต็มรีบ เต็มบาทนะ
เอา
พันเจ็ดยี่สิบ
อ่าได้ ถึงคอไหมอ่ะไม่ได้ถึงคอไหมไม่ถึงหรอกเนาะ
ไม่ถึงค่ะ ถ้าถึงนี่มันจะตัด
โอเคพันเจ็ดยี่สิบนะครับ
มันจะเปลี่ยน
เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เข็มมันกำลังขึ้นนะนี่ มันกำลังค่อยๆขึ้นนะครับ โอเคเรา เมื่อกี้เราเติมไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ราคาน้ำมันณวันนี้นะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับ เอ่อ สามสิบสอง บาท หกสิบเก้า สตางค์เนาะ ห้าสิบสองจุดหก ลิตร นะฮะ เอาละ โอเค ไป แปดร้อย กิโล ถึงระยอง นะครับ รีเซ็ตเลย อ่า ไปครับ ออกเดินทางกัน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
ถึงตากแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะครับ เราวิ่งมาทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสาม กิโลนะครับ นี่น้ำมันเหลือประมาณนี้เนาะ ก็ ก็ตีว่า ตีว่า สามร้อย โล ตีว่าตอนนี้เราวิ่งมา สามร้อย กิโลนะครับ จากหน้าบ้านเลย ปั๊มน้ำมันหน้าบ้าน เติมน้ำมันเต็มถัง แล้วก็วิ่งมาตอนนี้มันก็เหลือเท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตจอดพักรถนะครับ แล้วก็ซื้อกาแฟเข้าห้องน้ำห้องท่าสักพักหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ย ที่เราออกบ้านมา เจ็ดโมงกว่า แปดโมงเนี่ย ยังไม่ได้จอดพักเลยนะ ยังไม่ได้จอดพักเลย ก็คิดว่าการเดินทางครั้งเนี้ยมันก็จะเหมือนกับตอนที่ขับ Civic ไประยอง เมื่อ เมื่อ เมื่อเดือนมกรานะครับ อ่า มันก็จะน่าจะคล้ายๆกัน แต่คันนี้เนี่ย ผมว่าน่า น่าจะวิ่งได้ยาวกว่า Civic น่าจะวิ่งได้ยาวกว่า คืออย่างคราวที่แล้วเนี่ย ที่เรา ที่เราเอาคันเนี้ย อ่า ที่มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งก็คือ isuzu tfr เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ยวิ่งทางไกล น้ำมันเต็มถังวิ่งได้กี่กิโลเนี่ย ที่ผมวิ่งมาที่จากเชียงใหม่มาที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้วก็มาเอาเครื่องยนต์หนึ่งตัว แล้วก็วิ่งกลับเชียงใหม่ ณ ตอนนั้นเนี่ย มัน ตอนนั้นมันผมว่ามันยังมันยังก้ำกึ่งนิดๆคือแบบเอ๊ะได้จริงหรือเปล่าหรือไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถอ่ะมันวิ่งมาถึงปทุม แล้วก็ตีรถ กลับณวันนั้นเลยแต่มาจอดพักที่นครสวรรค์แต่ในระหว่างทางเนี่ย น้ำมันมันยังมันก็ยังเหลือ เหลือประมาณหนึ่งนะครับเหลือ สัก หนึ่งช่วงเข็มอ่ะหนึ่งช่วงเข็ม แล้วผมก็รีบเติมเพราะว่ากลัวว่ามันจะติดเคอร์ฟิวณตอนนั้นนะมันจะติดเคอร์ฟิวแล้วเดี๋ยวปั๊มปิดมันจะไม่ถึงนครสวรรค์ที่เราจะต้องมานอนพักหนึ่งคืน เพราะฉะนั้น วันเนี้ยมันวิ่งยาวเลย วิ่งยาวไปสุดจุดหมายปลายทางแล้วไม่ไปไหนต่อแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะพอดี นะคิดว่าน่าจะพอดีโอเค เดี๋ยว พักรถ นะครับ cool down สักแป๊บหนึ่งพักรถแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อกาแฟเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกเดินทางต่อครับ นี่ไป ตอนนี้อยู่ที่ตากนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทาง แยกหน้าเนาะเราจะเลี้ยวขวาไป ทางกำแพงเพชรนะครับ ไป กำแพงเพชรแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง ก็เราวิ่งมาทั้งหมด ห้าร้อยกับห้ากิโลเมตรนะครับน้ำมันก็ใช้ไปประมาณนี้ นะครับ จริงๆผมมาถึง ถึงปั๊มเนี่ย ตอนบ่ายโมงกว่าๆ แล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะแล้วก็จอดพักรถเปิดฝากระโปรงหน้าทิ้งไว้อะไรเงี้ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ละ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราอยู่ที่ จังหวัดตากเนี่ยจนมาถึงนครสวรรค์เนี่ยไม่ได้จอดเลย ไม่ได้จอดเลยแล้วก็ มันควรจะต้องจอดแล้วเพราะว่ามันมันมันวิ่งติดต่อกัน ชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยมันมันน่าจะมากเกินไปนะครับสำหรับผมนะแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นด้วยจะได้ไม่ง่วงนะครับโอเค มาตอนนี้มันเหลือระยะทางประมาณสามร้อยกว่าๆแบบถึงบ้านเลยนะเข้าไปถึงบ้านเลยนะสามร้อยกว่าๆเพราะฉะนั้น อ่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อ ไม่อยากจะถึงค่ำสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินทางต่อแล้วกันแต่ ช่วงเนี้ยตั้งแต่ขับมารู้สึกว่ารถเยอะนะครับ อาจจะทำเวลาไม่ได้นะครับ แล้วก็บวกกับของที่เราบรรทุกมาอย่างเงี้ย มัน ทำเวลาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็วิ่งเท่าที่มันไปได้นะ ร้อยสิบร้อยยี่สิบตามตามความเร็วหน้าไมล์เนาะถ้า จี พี เอส ก็อยู่ประมาณสัก ร้อยเจ็ดร้อยแปดนะครับ อ่ะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't
ตอนนี้ เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับห้าโมงแล้วจะหกโมงแล้วนะครับ นี่ จะหกโมงแล้ว ตอนนี้เราอยู่บน มอเตอร์เวย์นะครับกำลังมุ่งหน้าไปชลบุรีแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางบ้านบึงอำเภอบ้านบึงนะครับเพื่อที่จะไป อำเภอปลวกแดง เนาะของระยองนะครับจังหวัดระยองซึ่งซึ่งผมมาอยู่อำเภอปลวกแดงมันเข้าทางบ้านบึงอ่ะมันจะใกล้กว่านะครับเราไม่ต้องเข้าตัวเมืองเนาะ อ่ะนี่ ดูก่อนดูก่อน เราวิ่งมาทั้งหมดตอนนี้แปดร้อยกับ สามกิโลเมตร นะครับน้ำมัน ประมาณนี้ ไปได้อีก ไปได้อีก นะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยความเร็วหน้าไมล์เนาะหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้า จี พี เอส เนี่ยก็น่าจะสักประมาณเก้าสิบ เก้าสิบนิดๆเก้าสิบสี่อะไรเงี้ยเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าประมาณนั้น นะครับ ไปครับ ยาวๆ
Miss you, baby. So I stand up and speak You my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
ตอนนี้หกโมงครึ่งครับ อ ออกจากบ้านบึงมาแล้วนะครับกำลังวิ่งเข้ามาปู อ่า ระยะทางตอนนี้มัน แปดร้อยสี่สิบสี่ แปดร้อยสี่สิบสี่กิโล น้ำมันเหลือประมาณนี้ ไม่เติมฮะเรายังไม่เติมไปอีก ไปอีก
A few moments later.
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า กิโลนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับตอนนี้ขีดน้ำมันก็ค่อนข้างล่อแร่นะฮะ ล่อแร่เหมือนกันแต่จริงๆถามว่าไปได้อีกไหมมันก็ไปได้อีกอะแต่คือว่า ถ้าผมไม่เติมปั๊มเนี่ย แล้วเข้าบ้านไปเนี่ย ถามว่าไปถึงไหมถึงบ้านไหมถึงนะแต่ตอนออกมาเนี่ยจะออกมาเติมเนี่ยไม่รู้นะ ไม่รู้นะแต่อาจอาจจะได้นะครับอาจจะได้จริงๆมันอาจจะไปถึงสัก เก้าร้อยกิโลเลยด้วยซ้ำนะครับ กับน้ำมันเต็มถังเลยนะเต็มถังแบบไม่อัดไม่เขย่า ไม่ถึงคอไม่ไม่ล้นออกมาตรงคอก็คือหัวตัดตัดปุ๊บก็ กดอีกนิดนึงให้ยอดมันเต็มแล้วก็คือจบ นะครับตอนนี้เราอยู่ หน้าปั๊ม น้ำมันสีฟ้านะครับ โอเคครับก็วันนี้เรา เติมน้ำมันตอนเช้าเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ห้าสิบเอ็ด ลิตร วิ่งมาได้ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร แปดร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วกันนะ มันจุดเก้าเนาะ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ก็คือนี่แหละนะครับ มันสามารถที่จะวิ่งได้ถึง แปดร้อย กิโลเมตรเนี่ยถึงแน่ๆล่ะว่าน้ำมันเต็มถังไม่อัดไม่เขย่ารถนะครับ ก็คือหัวตัดตัดปุ๊บก็ตัดยอดอีกนิดนึง แล้วคือจบเลยเนี่ยก็คือ แปดร้อย กิโลเนี่ยมันถึงแน่ๆ คือรอบเนี้ยจะเห็นเห็นชัดกว่าคราวที่แล้ว คราวที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ที่เติมน้ำมันอีกรอบนึงหรืออะไรเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนมันรีบๆจะเคอร์ฟิวด้วยมั้งเนาะรอบนี้มันเห็นชัดกว่าเห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วเดินทางที่เราใช้อยู่ก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในช่วงของของเอ่อต้องเรียกว่าอะไร เป็นความเร็วตามหน้าไมล์นะครับ ถ้าตาม จี พี เอส ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เนาะโอเค ประมาณนี้ครับ ก็เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองหรือหรือระยะทางปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันไม่เท่ากัน บางคันทำปั๊มมา บางคันทำปั๊มทำหัวฉีด บางคันล้อใหญ่ บางคันล้อเล็ก บางคันโหลด บางคันเป็นขับสี่ บางคันวิ่งรถเปล่า บางคันเป็นบรรทุกเนี่ยครับ อย่างวันนี้ผมอ่ะก็เป็นแบบบรรทุก มีมอเตอร์ไซค์ มีข้าวของต่างๆ นานานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วย แต่ว่าตัวนี้ก็คือของผมอ่ะก็น่าจะเป็นประเภทแบบรถเดิม เดิมๆ ไม่ได้ modify ไม่ได้ทำหาอะไรเลย ท่อเดิม อะไรแม่งเดิมหมดวิ่ง สี่แสนหก อะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณ แปดร้อย กิโลถึงแน่ ๆ น้ำมันหนึ่งถัง แปดร้อย กิโลถึงแน่ ๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแล้วก็เข้าบ้านเก็บของพักผ่อนแล้วล่ะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เอ่อยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจ้า TFR จะเอาไปทำอะไร หรือว่าเจ้า Civic จะเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปเรื่อยๆตามอารมณ์เหมือนเดิมถ้าว่างนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ